ถ้า มีเวลาว่างจะพยายามจัดการพวกนี้แหละ ให้เต็มที่ จัดการได้ไหมครับจัดการได้ครับจัดการได้อยู่แล้ว จัดการได้ สืบหาได้ มีทางหนึ่งที่จะหนีได้คือหนีออกไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ นั่นแหละ จัดการ พวกนี้ไม่ต่างอะไรกับสแกมเมอร์เลยเหมือนกันเลยเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้เหมือนกันเลย มันต้องโดนสักวันนะจำไว้เลย คือเขา พูดกันในกลุ่มของเขาอ่ะคือเมื่อไหร่คนเรา มีกลุ่มคนที่คิดเหมือนกันกลุ่มคนที่คิดเหมือนกันชอบเหมือนกันเกลียดเหมือนกันเนี่ยไปอยู่กัน เนี่ย คนเราจะอยู่ด้วยกันได้จะแบบ support กันเนี่ย สนับสนุนความคิดเนี่ย มันจะมีหนึ่งชอบเหมือนกัน ชอบสิ่งเดียวกันชอบคนคนเดียวกันเนี่ยอยู่กัน คุยกัน support กัน แล้วก็สองเกลียดคนคนเดียวกันเกลียดสิ่งเดียวกันมันก็อยู่กันเป็นกลุ่ม ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเวลามันมีคนเปิดประเด็นอะไรแบบนี้มา พูดข้อมูลอะไรที่แบบว่าเป็นจริงบ้างไม่เป็นจริงบ้างแต่ขอให้แบบว่าแสดงความแบบเกลียดชัง มันก็จะมีกลุ่มคนเนี้ยเป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่าเนี่ยพอมันเกินขอบเขตมันก็ ต้องมีคนไปปราบปรามบ้าง ไปตักเตือนบ้างถ้าไม่มีก็เนี่ยมันก็ใช้กันฟรีสไตล์ได้ใจกัน ไปเรื่อย คือถ้าคนที่เขาแบบไม่ได้มีภูมิคุ้มกันไม่ได้มีแบบ mindset ที่แข็งแรง จิตใจอ่อนแอ เนี่ยเขาแบบ อันตรายมากนะ ทำลายชีวิตคนมาเยอะนะพวกแบบเนี้ย การใช้โซเชียลไม่ดีเนี่ยทุกคนมันทำลายชีวิตคนคนหนึ่งได้มากกว่าที่เราคิด มากกว่าเยอะ ลองดู เอาถ้าบางคนอะแบบ มอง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 คนดังเอาเหมือนมองเราเนี่ยเราโดนคอมเมนต์นี้ด่าคอมเมนต์นั้นด่าคนนั้นคนนี้ ด่าเนี่ยบอกกลุ่มเล็กๆอย่าไปสนใจเลยมันไม่มีอะไรไม่มีค่าแต่ถ้าแบบลองพอคนนั้นโดนกับตัวเองบ้างอะ มันเจ็บนะคนคนคุณไม่เข้าใจคือมันเป็นความโกรธที่แบบอธิบายไม่ถูก คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะเราไม่ได้ทำเราไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาว่าเราไม่ได้ทำเหมือนที่เขาว่าแต่เขาไปพูดแล้วก็แบบมีคนไป support ว่าแบบเอ้ยมันจริงมันแล้วก็ยิ่งด่ากันอะคือมันแค้นว่าเป็นอะไรที่แบบ กูตั้งใจทำดีเนี่ยตั้งใจทำแบบทำงานอย่างสุจริตทำงานอย่างตรงไปตรงมา ชัดเจน ไม่ได้คิดจะเลวร้ายไม่ได้คิดจะนั่นเลยแต่ว่ามาบอกว่ากูเลวร้ายซะขนาดนั้นอ่ะเนี่ยมันแบบเสียใจครับ แต่มันแค้นมาก วันเดียวมันต้องโดนกันบ้างพวกนี้สักวันหนึ่ง แล้วพอโดนก็ ไหว้สวยขอโทษดักลาน สำนึกผิดนู่นนี่นั่น เห็นกันมาเยอะแล้ว เอาวิธีแก้นะครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปให้ค่าเมื่อไหร่ที่แบบ จะบอกนะคนที่รักเรา เอฟ ซี ที่เหมือนถ้าเกลียดพวกนั้น หรือว่าเกลียดเราก็แล้วแต่ถ้าคนไหนเกลียดเรานะ วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือคุณไม่ต้อง พูดถึงเราเลย ไม่ต้องเม้นถึงเราไม่ต้องโพสถึงเรา แล้ว เราจะกระแสหายไปเองแล้วก็เงียบไปเอง แต่ถ้าคุณยังแบบโพสถึงเราคอมเมนต์ถึงเรามันก็ดันกระแสเราขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นเราก็ทำมาหากินต่อได้ถ้าคุณไม่อยากให้คนเราทำมาหากินต่อถ้าไม่อยากให้เราแบบ มีกระแสคุณก็ไม่ต้องพูดถึงเราไปเลยร่วมมือกันไม่ต้องพูดถึงเรานั่นคือวิธีแก้ เหมือนกันนะครับถ้าไม่อยากให้พวกนี้มีตัวตนในสังคม พวกแอคหลุมเนี่ย ทุกคนไม่ต้องไปเม้นด่าไม่ต้องไปเม้นไม่ต้องไปโพสต์บล็อก มันขึ้นมาเมื่อไหร่บล็อกขึ้นมาเมื่อไหร่บล็อก เนี่ย ไม่เห็นต้องมานั่งโจมตีเลย คือถ้ามันเกลียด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 ผมเกลียดเจนบล็อก แล้วบอกว่าเอ้ยน่าเบื่อข่าวมีแต่ข่าวเจนนี่ข่าวเจนนี่ เขาเอาไปทำกันเองเขาเอาไปลงกันเองเจนนี่ไม่ได้ไปขอร้องให้เขาลงเลยไม่ได้ขอร้องให้เขาโพสต์ถึงเจนนี่หน่อยไม่ได้ไปขอร้องให้เขาทำข่าวเจนนี่หน่อยเขาเอาไปทำเองเพราะเจนนี่มีกระแสข่าวเจนนี่ขายได้เขาถึงทำเขาทำงานของเขา เข้าใจไหม แต่ว่าพูดไปก็ไม่เข้าใจหรอกพูดไปมันก็เนี่ยเดี๋ยวก็จะหามุมมาแบบเฮ้ยยิวพูดแบบนั้นพูดแบบนี้ผิดพูดแบบนั้นแบบนี้ไม่ดียิวโง่ยิวชั่วเนี่ยมันมันเป็นแบบเนี้ยคือ มึงอคติอ่ะมึงจะมึงจะเกลียดมึงจะด่าให้ได้อ่ะก็นั่นแหละเรื่องของมึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกัน ไม่ว่าใครไม่ไม่ว่าใครครับเพราะว่า เพราะว่ามาอยู่ในแสงสว่างมันจะจะมีแบบนี้แหละครับ เป็นเรื่องปกติถ้าวันนี้ไม่ใช่ผมกับเจนเป็นคนอื่นก็โดนก็เห็นกันมาตลอดเห็นกันมาทุกคนไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนมันก็จะมี คนเห็นต่างอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ นะครับ เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกเหมือนที่พี่คนนั้นบอกว่า คนไม่โดนนินทาคนไม่โดนเกลียดชังไม่มีในโลกอ่ะจริง โอเค ฝันดีนะครับทุกคนขอบคุณมากที่ support แล้วก็ติดตามพวกเรานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข นอนหลับฝันดีเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย ไม่ได้คิดมากเลยพี่ยาตาวี กันแดดพศจีน ซอจอย รัก ซอจอยรวยแล้วนะบอกเลย <laughs> โอเคเจอกันนะครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ